วันนี้เราจะมาหาคนที่ได้รับรางวัลกันครับ พี่ไรอัน
นี่ อะไร
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ที่ได้รางวัลอะไรนะพี่มายาอวอร์ด
เออ
โอ้โหรู้สึกไงบ้างครับพี่
จะมาอวยพรมันจะพูดผิดถูกขอบคุณครับเป็นกำลังใจด้วยครับรางวัลอะไรที่พี่ได้อะ
รางวัลมายาอวอร์
ศิลปินอะไรไม่ใช่มายาบอกเขาเป็นคนจัด
ดอ๋อ อ๋อ
ชื่อรางวัลคืออะไร
รางวัล ไม่ยกโหวตเหรอ
ศิลปิน ไม่ยกเลยนะ
ไม่ยกจะโหวต
แม่ยก
ไม่ยกโหวต
แม่ยกจังหวะ แม่ยกจังหวะ
คือก็ถูกปะ
แม่ยกจังหวะ
ออกจากสตูไป
แม่
รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี
รางวัล ลูกทุ่งแห่งปี
รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี
ครับเอามาอวยพรพี่
ครับ ใช่ครับแล้วก็ให้พี่ ให้พรผมด้วย
เรื่องอะไรไม่ขอให้น้องสู้ๆครับเป็นใจให้น้องครับขอให้น้องตั้งใจทุกๆรอบ
ครับผม
หอมแก้มไหม
ที่แข่ง ไม่ต้องมาหอมมา
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ น้องถึงฝันครับที่ตั้งไว้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ
ดีใจด้วยนะครับพี่
ครับไปได้แล้วไป
มาหอมแก้มพี่หนึ่งที
ฮะ
หอมแบบเฟกๆ